ท่านผู้ชมไปเที่ยวไหนกันมาบ้างครับ ถ้ายังไม่ได้ไปที่ไหน งั้นเรามาเที่ยวผ่านคลิปด้วยกันสิครับ มานั่งรถกินลมชมวิวตามทางผ่าน พอใจจุดไหนก็แวะลงไปเดินทอดน่องกัน เตร็ดเตร่ชมนี่ชมนั่น เอาพอหอมปากหอมคอ แล้วก็ไปกันต่ออย่างที่อื่นๆ ไปกันเลยครับ คลิปนี้ผมขอพาท่านผู้ชมไปทางทะเลใต้ฝั่งตะวันออก เลาะเลียบริมทะเลจากอำเภอขนอมไปถึงอำเภอสิชล จังหวัดนครศรีธรรมราช ดูวิวทิวทัศน์ทำความรู้จักกับแหล่งท่องเที่ยวสองข้างทางที่ผ่านเอาไว้ก่อน ถึงคราวที่ท่านไปด้วยตนเอง จะได้ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นว่าจะแวะหรือค่อยแวะตรงไหนอย่างไร ในคลิปนี้ขอเน้นเส้นทางที่เหล่านักท่องเที่ยวนักเดินทางต่างบอกว่าเป็นเส้นทางเลียบฝั่งทะเลอ่าวไทยที่สวยงาม สวยงามไปด้วยลอนคลื่นสูงๆต่ำๆของแนวถนน ปะปนกับเสียงคลื่นของทะเล ลองไปชมกับเขาบ้างครับ เดือนกุมภาไม่ใช่หน้าฝนนี่นา ตอนออกมาฟ้าก็โปร่งใสดีออก แต่พอเข้าเขตแดนทะเลเข้าหน่อยเท่านั้นแหละ พระพิรุณโปรยปลายลงมาต้อนรับซะงั้น เปาะแปะ เปาะแปะ ท้องฟ้าก็คลาคล่ำไปด้วยเมฆเทาๆ ความสดใสของบรรยากาศหายไปแทบหมด แต่ช่างมัน เมื่อมากันแล้วก็ลุยกันต่อละกันนะ ถึงตัวเมืองขนอมเราต้องเลี้ยวขวาผ่านเขตเมืองขนอมไปช่วงหนึ่ง มุ่งหน้าไปยังพิกัดเป้าหมายต่างๆ แยกตรงจุดนี้ถ้าเราเลี้ยวไปทางซ้าย ท่านผู้ชมก็ไปยังหาดคอเขาได้ ไปยังโรงไฟฟ้าขนอม ไปเที่ยวอ่าวท้องชิง อ่าวท้องเนียน อ่าวท้องโหนด และไปที่ท่าเรือเขาออก ซึ่งเป็นท่าเรืออีกท่าหนึ่ง ที่ผู้คนมักลงเรือไปดูปลาโลมาสีชมพู ในท้องทะเลละแวกนั้น ถ้าหากใครมาพักแถบนี้ และคิดจะไปดูปลาโลมา ก็ไปทางที่ว่านี้ได้เลยครับ สำหรับผมคราวนี้ เมื่อเลี้ยวซ้ายเข้ามาแล้วก็มุ่งหน้าเนินเทวดาอันเป็นจุดแรกที่จะแวะในคลิปนี้ ถึงละเนินเทวดาอยู่ทางขวามือ ส่วนทางซ้ายก็คือแนวทะเลหาดในเพลา หาดชื่อดังของที่นี่เขาครับ เนินเทวดาใครหนอตั้งชื่อให้ เรียกชื่อซะหรูเลย เทวดาก็ต้องอยู่สูงๆ เราไปเที่ยวเนินเทวดาจึงต้องไต่ทางชันขึ้นไป แต่ไม่ได้ชันอะไรมากนักหรอก ค่อยๆขึ้นไปไม่ไกลหรอกครับ ถึงแล้ว ฝนพรำลงมาอีกแน่ ต้องรออยู่ 2-3 นาที กว่าจะลงรถได้ ดีที่ตกช่วงสั้นๆ เทวดาไม่ใจร้าย แต่ต้อนรับเสียชุ่มฉ่ำไปเลยครับ เนินแห่งนี้เขาปรับปรุงภูมิทัศน์ใส่โน่นเติมนี่ แต่งแต้มสิ่งประดับ ตกแต่งสีสันจนสวยน่าเดินชม เหมาะมากสำหรับเด็กๆ หนุ่มๆสาวๆ ที่จะมาเที่ยว เพราะมีมุกมีมุมให้ถ่ายภาพตนเองกับสถานที่มากมายก่ายกอง เซลฟี่กันจนกล้องร้อนจัด ต้องร้องขอพักก็เกือบพูดได้ ก็ดูสิครับหลากหลายจริงๆ แถมข้างบนนี้ ร้านอาหาร ร้านกาแฟก็มีบริการ ได้กาแฟหวานๆ เย็นๆสักแก้ว มานั่งจิบรับลมชมวิว ได้เพลินไปเลย แต่สำหรับวันนี้ ฝนหยุดให้แค่10 กว่านาที กาแฟก็ไม่ได้จิบ ถ่ายภาพสถานที่ยังไม่ทั่วถึง ก็เทลงมาอีก ตกตกหยุดหยุดจนผมต้องลาจาก ลงมาถึงทางแยก แถวนี้มีบ้านพักมากมาย มีทะเลหาดในเพลา ที่มีชื่อเสียงระดับต้นๆของอ่าวขนอมแห่งนี้ ก่อนนี้ผมแวะมาบ่อย วันนี้ขอบายไปก่อน แต่ภาพหาดที่ว่า ก็มีครับ ตามภาพนี้แหละครับ ระหว่างทางผ่านมีอยู่หลายจุดที่ผมไม่ได้แวะ และไม่เคยแวะมาก่อนเลยสักครั้งด้วย เว้นเอาไว้ก่อนครับ ไว้คราวหน้าจะได้มีอะไรใหม่ๆ ดูกันบ้าง ขืนแวะเสียทุกที่คราวหน้ามาใหม่ ก็จืดชืดแย่เลยผ่านหาดในเพลามาช่วงระยะหนึ่ง ก็ฉายแววเข้าเส้นทางช่วงลาดลอนคลื่น คดเคี้ยวเลี้ยวลดที่ว่าแล้วครับ แต่ก่อนถนนแถวนี้ไม่ได้กว้างขนาดนี้หรอก เป็นเพียงทางแคบๆรถราผ่านทางมาไม่กี่คัน บางครั้งที่ผมเข้ามาไม่เจอรถเลยสักคันก็ว่าได้แต่วันนี้ถนนแทบไม่ร้างรารถแล้วครับ ถึงฝนจะตก แต่เราก็ไม่เปลี่ยว ไม่นานเกินรอก็จะมีรถผ่านมาให้เราเห็น เส้นทางเขาก็โอเคนะครับ ดูสวยดี เป็นลอนคลื่น คดโค้ง เป็นอะไรที่น่าขับรถเล่นเหมือนกันนะครับ ระหว่างทางผ่านบางจุดก็อดไม่ได้ที่จะจอดรถ เพื่อเก็บภาพบางภาพเอาไว้ เสียดายว่าฝนมารบกวนซะ ถ้าดินฟ้าอากาศปลอดโปร่งดี ผมว่าวิวทิวทัศน์น่าจะดูสดใสและสวยกว่านี้อีกเยอะเลย แต่ก็นั่นแหละครับ ใครจะไปห้ามธรรมชาติได้ เราก็ต้องอยู่กับมันแบบนี้แหละ ฝนตกเราก็เที่ยวตามสภาพที่มันเป็น ฝนหยุดเราก็ได้อีกบรรยากาศหนึ่ง ครับก็ไปกันเรื่อยๆ บางช่วงบางตอนก็มีพ่อค้าแม่ค้า มาจอดรถเร่ขายของ นักท่องเที่ยวผ่านทางมาก็จอดแวะซื้อหากันเป็นทิวแถว เป็นภาพบรรยากาศของการท่องเที่ยว แบบสบายๆอีกรูปแบบหนึ่ง เส้นทางพาเราวกไปวกมา ขึ้นเนินลงเนินอยู่ตลอดเวลา ถนนแบบนี้ สำหรับผมแล้วก็สวยเหมือนกันนะครับ เป็นถนนที่น่าขับรถเที่ยวชมอยู่เหมือนกัน ถึงอ่าวทองหยี ทะเลอีกจุดหนึ่ง ที่น่าลงไปเดินเล่นตามชายหาด ผมแวะมาที่นี่ครั้งนี้น่าจะเป็นครั้งที่3แล้ว ลงไปชมกันครับ ขอเดินเล่นกันสักครู่หนึ่ง แต่วันนี้ ทะเลมีการปนเปื้อนเสียแล้วสิ ไม่รู้ว่ากรวดทรายดำๆมาจากไหน ชายหาดเสียความสวยไปเยอะเลย แต่ก่อนไม่เคยเห็นว่าเป็นแบบนี้ ไม่รู้เกี่ยวอะไรกับภูเขาไฟตองกา ในมหาสมุทรแปซิฟิก ที่ระเบิดเมื่อก่อนหน้านี้สักอาทิตย์สองอาทิตย์หรือเปล่า หาดทรายที่เคยขาว จึงมีสีดำมาปะปน สมด ลองเทียบกับภาพเก่าๆดูครับ ช่วงนั้น ทรายสวย น่าเดินเล่นมากๆ ชมกันอยู่ครู่หนึ่ง เราไปกันต่อเลยครับ นับจากนี้ไป เป็นการเข้ามาครั้งแรกของผม รู้สึกตื่นตาตื่นใจอยู่เหมือนกัน กับเส้นทางที่เลาะเลียบริมทะเล มองเห็นทะเลเป็นช่วงๆ มีจุดชมวิวให้แวะเป็นระยะระยะ มันให้ความรู้สึกแปลกใหม่ดีครับ แต่ละจุดแต่ละจุด ผมก็แวะไปชมอยู่สักพัก แต่ก็ไม่ได้เก็บภาพอะไรเอามา เพราะมันก็เป็น ชายทะเลเป็นแนวโขดหินจะเป็นส่วนใหญ่ สักครู่ต่อมาเราก็เดินทางเข้าถึง ที่ทำการอุทยานแห่งชาติ หาดขนอมหมู่เกาะทะเลใต้ จริงๆแล้วที่ทำการเดิมๆเขาอยู่แถวแถวอ่าวท้องชิง แต่เมื่อมีแผนการสร้างเส้นทางเส้นนี้ขึ้นมา ที่ทำการเขาก็ย้ายมาอยู่ที่นี่ด้วยเลย ก็ดีเหมือนกันนะครับ FC อุทยาน จะได้มีบ้านพัก มีลานกางเต็นท์ริมทะเล ที่การเข้าถึงสะดวกสบายเพิ่มขึ้นอีกที่หนึ่ง พักที่อุทยานแล้วเดินเลาะไปตามแนวถนน ชมนก ชมป่า ชมทะเล รับลมฟังเสียงคลื่น ก็คงเพลินอารมณ์ได้ดีไม่น้อยเช่นกัน คิดไปคิดมา ชักนึกสนใจอยู่เหมือนกันนะครับนี่ จุดนี้เป็นไฮไลท์จุดหนึ่งของเส้นทาง เสียอย่างเดียว ไม่มีหาดทรายใกล้ๆนี้เลย มีหรือเปล่านะ ถ้ามีสักจุดนะ คงเติมเต็มอารมณ์เที่ยวชมสถานที่ท่องเที่ยวจุดนี้ได้อีกมากมายเลยครับ หรือไม่ก็ส่วนงานราชการเช่นอุทยานเอง หรืออบต.อบจ.หรือรัฐบาล สร้างเส้นทางเดินเลาะชายป่าด้านล่างตามแนวโขดหิน เอาช่วงยาวๆสัก 1-2 กิโลเมตร ถ้าทำได้แล้วก็จะดีงามมากๆเลยครับ หรือว่าเขามีแล้ว มีหรือเปล่าก็ไม่ทราบ ผมไม่ทราบจริงๆครับ ลองเหล่ๆดู ก็มองไม่เห็นว่ามีเส้นทางที่ว่านี้ ถ้ามีก็ดีงามจริงๆนั่นแหละครับ ไปต่อเลยดีกว่า ชักหิวแล้วสิ ขับรถบนเส้นทางเลียบทะเล ด้านหนึ่งเป็นภูเขา ด้านหนึ่งเป็นท้องทะเล มันก็เป็นอะไรที่มีความสุขใจ เมื่อเราได้นั่งรถผ่านมาเหมือนกัน เส้นทางแบบนี้ เป็นเส้นทางที่คนส่วนใหญ่เขาก็ชอบ ท่องเที่ยวขับรถเที่ยวชม ตลอดกันไปเรื่อยๆ เป็นที่สนุกสนานเฮฮา ตามประสานักท่องเที่ยวทั่วๆไป ตามประสา คล้ายกับว่าขี่ม้าชมดอกไม้ประมาณนั้นแหละครับ มันก็ได้อารมณ์เพลิดเพลินเจริญใจไปอีกอย่างหนึ่ง บนเส้นทางที่เรามองว่าสวยงามตามธรรมชาติเหล่านี้ขอแวะหาดพลายดำของอำเภอสิชลก่อนนะ ผ่านมาถึงนี่แล้ว ถึงเคยมาแล้ว แต่แวะอีกก็ได้จะเป็นไรไป เข้าไปดูความเปลี่ยนแปลงของสถานที่ก็ยังดีครับ เมื่อเข้ามาเห็นแล้ว เห็นว่าสภาพยังเหมือนเดิม งั้นผมไปต่อที่อื่นก่อนดีกว่า ส่วนภาพสองภาพที่ให้มาเป็นภาพเก่าๆครับ ขอย้อนรอยอดีตสักหน่อยเถอะ เข้าป่าเข้าเขาละคราวนี้ แถวนี้มีป่าเขาพลายดำ มีน้ำตก เป็นแหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติป่าเขาอีกแห่ง ไม่ได้มาซะนานเลย ไม่รู้เปลี่ยนแปลงไปมากน้อยแค่ไหน ก็เข้ามาไม่ไกลมากนักหรอกครับ ผมเข้ามาถึงทางเข้าตรงนี้ยังไม่ถึงจุดหมายเลย ทนหิวไม่ไหวแล้วสิ ขอกลับแค่นี้แล้วกัน แค่นี้ก็พอจะนึกภาพเก่าๆได้แล้วล่ะ บายก่อนนะ คราวนี้ขอรวบรัดตัดทางให้เร็วขึ้น คลิปชักจะยาวไปแล้วสิครับ ผ่านมาทางสามแยกที่เราเคยผ่านมาก่อนหน้านี้ มุ่งหน้าไปทางอำเภอสิชล ขับรถยาวๆอยู่อีกครู่หนึ่ง ชมวิวทิวทัศน์ไปเรื่อยๆ กระทั่งระยะเวลาช่วงหนึ่งจึงสบโอกาส ได้เวลาเหมาะ สถานที่เหมาะ แวะเลยแล้วกัน แวะก็แล้วกัน อิ่ม อิ่มแล้วก็ได้เวลากลับ หรือใคร จะต่อไปยังสิชล ไปเที่ยวทะเลที่นั่น ก็ไม่ไกลแล้วครับ ส่วนผม ขอกลับสุราษฎร์ธานีก่อน และขอปิดคลิปกันตรงนี้เลยขอขอบคุณที่ชมกันจนจบ ขอให้โชคดีมีชัยด้วยกันทุกๆคนนะ สวัสดีครับ